มาอีกแล้วนะครับกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของวงการพิมพ์อาหารนะครับ กับทางบริษัทของเราครับ Photocake Thailand นะครับ วันนี้เราจะเอาเครื่องพิมพ์ภาพบนช็อกโกแลตนะครับมาฝากเป็นเครื่องที่จะฉีดช็อกโกแลตที่ทานได้จริงๆนะครับ ออกมาเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นรูปร่างนะฮะให้เป็นรูป object ต่างๆได้นะครับ แล้วก็กินได้ทั้งอันด้วย วัสดุที่จะใช้พิมพ์เนี่ย แน่นอนเลยต้องเป็นช็อกโกแลตนะครับ จะเป็นช็อกโกแลตดำก็ได้นะครับ white chocolate ก็ได้ หรือแม้กระทั่งคุณจะเอาพวกบิสกิตนะครับ peanut butter หรือว่า อะไรที่กินได้บดได้นะครับ แล้วเล็กพอที่จะผ่านหัวฉีดของเครื่องปริ้น3มิติตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะใช้งานยากนะครับ เพราะเครื่องนี้ออกแบบให้ใช้งาน user friendly หรือใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ มันจะมีหน้าจอนะฮะ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ เมนูต่างๆ label เป็นภาษาอังกฤษและไอคอนแบบง่ายนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยจะเข้าไปสอนวิธีการใช้งานและอบรมวิธีทำให้คุณอย่างตัวต่อตัวเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้ในสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ใช้ใน lab หรือใช้ในครัว หรือใช้หน้าร้านอาหารนะครับ เครื่องนี้จะเพิ่มความว้าว แล้วก็เพิ่มกิมมิคให้กับร้านของคุณอย่างแน่นอนนะครับผม เสียบ USB ได้นะครับ ตัวนี้มีช่อง USB อยู่เสียบตั้งไฟล์ที่เป็นไฟล์ STL หรือไฟล์ภาพ 3 มิติต่างๆ ไฟล์เนี้ยคุณวาดเอาเองก็ได้ ไฟล์นี้คุณไปดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้นะครับ หรือตอนนี้มันมีเว็บช่องทางของการซื้อไฟล์ ไม่ว่าไฟล์ที่จะวาดเป็นรูปรถ Ferrari สมมุตินะครับ Lamborghini หรือแม้กระทั่งเป็นหอคอย Eiffel Tower หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้หมดเลยนะคะเรามีไฟล์ ที่เป็นสำเร็จรูปแถมไปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในกรณีที่คุณซื้อชุดเครื่องปริ้น3มิติตัวนี้นะครับ ให้เครื่องปริ้นตัวนี้ไปช่วยเพิ่มมูลค่าทางการตลาดของคุณนะครับ เอาไปเสริมความแข็งแกร่งของ R&D ของคุณ หรือแม้กระทั่งเอาไปเป็นกิมมิคโปรโมชั่นหน้าร้านก็ได้นะครับผม 79,200 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องตัวนี้พร้อมบริการจัดส่งและอบรมให้คุณเลยนะครับ ภายในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ สนใจนะครับสามารถเข้ามาติดต่อขอ demo ได้เลยนะครับ เครื่องปริ้น3มิติตัวนี้ที่สำนักงานใหญ่ของเราวิภาวดีซอย 56 หลัก 4 นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นอาหารต่างๆ ความต้องการของคุณจะเป็นยังไง ปริ้นลงบนเบเกอรี่ ปริ้นลงบนฟองนม ปริ้นลงบนเค้กนะครับ เราสามารถช่วยคุณจัดการได้นะครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะครับ และอย่างไรเจอกันที่ออฟฟิศนะครับ สวัสดีครับ